สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวัน ศุกร์นะคะ เช้าวันศุกร์ที่ 25ไหมอ่ะ วันนี้ที่ 25ไหม ก็ตอนนี้คือนั่งรอกระเป๋านะคะ เหมือนช่อไม่ได้กลับมาเมืองไทยเป็นเวลานานอ่ะเนาะทุกคน ช่อเข้าใจว่า <laughs> เราต้องเอากระเป๋าก่อนแล้วค่อยมาเช็ค พาสปอร์ตนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือต้องเช็คพาสปอร์ตก่อนแล้วก็ออกมารับกระเป๋า ช่อก็เดินหากระเป๋าแทนที่แบบว่าที่นี่ประเทศไทยนะถามสิถามคนทำงานที่นี่สิอะไรอย่างเงี้ย ช่อก็เลยไปถามช่อบอกว่าเอากระเป๋าได้ที่ไหนเขาบอกว่าอ๋อต้องไปเช็คพาสปอร์ตก่อนค่ะแล้วค่อยไปเอากระเป๋านะคะ <laughs> คือมันเหมือนเป็นการ เริ่มต้นใหม่เลยทุกคนจริงๆตั้งแต่ลงจากสนามบินตั้งแต่ลงสนามบินที่ประเทศเยอรมนีละ โอ้ คือมันไม่ได้บินนานนะคะทุกคนแล้วก็จำไม่ได้ด้วยขณะที่เมืองไทยอ่ะแทนที่เราพูดภาษาไทยเราจะต้องถามเขานะว่าพี่คะ ก็ไม่ถามเดินก่อนเดินหาก่อนแล้วจนเหนื่อยอ่ะ พอมาถึงนี่ก็ยังไม่ได้เอากระเป๋านะคะเพราะว่ากระเป๋าก็ยังไม่ออก <laughs> เหนื่อย <laughs> เพลียเลยทุกคน เดี๋ยว รับกระเป๋าเสร็จนะคะน้องสาวก็ รอข้างนอกเราก็จะไปโรงแรมกันนะคะมีเหตุที่ต้องบินกลับมาเมืองไทยเร็วมากคือจองตั๋ว มีเหตุแบบว่า ต้องกลับพรุ่งนี้เลยคือจองตั๋วเมื่อคืนตอนที่ได้รับโทรศัพท์เลยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะมาบอกนะคะทุกคนว่าราคานั้นอะเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ขอนั่งรอกระเป๋าก่อนนะคะคือทุกคนอะเยอะมากที่รอกระเป๋าเนี่ยค่ะคนที่บินมาพร้อมช่อนะก็จะเป็นประมาณเนี้ยคือยืนรอกระเป๋ากันเต็มไปหมดเลยช่อยืนไม่ได้แล้วเพราะว่าช่อเดินจนขาขวิดอ่ะ <laughs> ขอมานั่งละกัน <laughs> นั่งรอกระเป๋า
จำกัดมหาชน บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาชมช่วงต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับ
สวัสดีค่ะ ลงเมืองไทย วันแรกก็ต้องจัดนะคะของตลาดนัด พอจัดของตลาดนัดก็โดนเลยค่ะวันแรกเลยนะทุกคน แล้วก็โดนครั้งแรกด้วย ถามว่าเงินนะที่เสียไปน่ะเสียดายไหมก็ไม่เสียดายนะแต่มันเสียความรู้สึกมากกว่า คือช่อน่ะไปซื้อหอยมา ทุกคนดูนี่ กล่องใหญ่มากแต่ทุกคนดูก้น ลึกมาก ได้อยู่6ตัว ซึ่ง พอมองแบบนี้มันจะได้เยอะใช่ไหมคะเขาก็เรียงใส่ถุงไว้แล้วอะเนาะแล้วทีนี้พอชอบมาเปิดออกอะทุกคนชอบกินได้แค่5ตัวเอง ดูก้น ก้นลึกมาก ทำไมถึงทำร้ายกันได้ขนาดนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ ถ้าจะซื้ออะไรอะต้องดูก่อนนะทุกคน ไม่งั้นจะเจ็บเหมือนช่อ เสียงดังมากเลยอะตลาดไม่รู้ว่าตลาดตรงนี้ชื่ออะไร แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าพอซื้อของมาแล้วก็มานั่งกินได้นะคะ อร่อย แต่เสียความรู้สึกนิดนึงก็ตรงนี้แหละ คนเหลือเกิน ไปแล้วค่ะ